ใช้ไขควงหัวแฉกหรือไขควงปากแบน ขันคลายน็อตเข็มขัดรัดสายแก๊สออก โดยการขันคลายน็อตออก ให้ขันทวนเข็มนาฬิกา เมื่อขันคลายน็อตเข็มขัดรัดสายแก๊สออกแล้ว นำสายแก๊สเก่า หรือสายแก๊สที่ติดกับเตาแก๊สเก่าออก โดยการนำสายแก๊สออกจากหัวปรับแรงดันเตาแก๊ส สามารถดึงออกได้เลย เมื่อนำสายแก๊สเก่าออกจากถังแก๊สเสร็จแล้ว ทำการติดตั้งเตาแก๊สอันใหม่ โดยนำสายแก๊สใส่เข้ากับถังแก๊ส และเตาแก๊สอันใหม่ สำหรับการใส่สายแก๊สเข้ากับถังแก๊ส ให้เสียบสายแก๊สเข้าที่หัวปรับแรงดันถังแก๊ส โดยทำการเสียบเข้าไปให้สุด เมื่อสุดแล้ว ใช้ไขควงหัวแฉก ขันน็อตเข็มขัดรัดสายแก๊สเข้าให้แน่น โดยการขันน็อตเข้า ให้ขันไปตามเข็มนาฬิกา ขันเข้าให้แน่น เมื่อขันเข้าจนแน่นทั้งสองจุดแล้ว นำจานรองและขาตั้งหม้อวางบนเตาแก๊ส จากนั้นก็สามารถใช้งานเตาแก๊สได้เลย โดยทำการเปิดวาล์วถังแก๊ส โดยการเปิดวาล์วถังแก๊ส ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนเปิดประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบ จากนั้นหมุนลูกบิดจุดไฟเตาแก๊ส เมื่อไฟติดแล้วก็สามารถใช้งานเตาแก๊สได้เลย และเมื่อใช้งานเตาแก๊สเสร็จ ให้ปิดวาล์วถังแก๊สก่อน แล้วค่อยบิดลูกบิดไปที่ตำแหน่งปิด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากร สวัสดีครับ